ดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะมาสอนเรื่อง การลอย การจม วันนี้ teacher มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม หากวัตถุไหนไหนจับตัวแน่นเป็นก้อนวัตถุนั้นจมแน่นอน เพราะความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะเป็นก้อนหินรองเท้าบูทหรือรถยนต์ก็คงต้องจมจมจม ถ้าวัตถุนั้นหนาแน่นมากกว่าน้ำ ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม
แต่ถ้าวัตถุใดยึดติดกันแบบกระจายตัว วัตถุนั้นลอยได้ชัวร์เพราะความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ จะเป็นแผ่นโฟมแผ่นไม้หรือเรือลำใหญ่ก็คงจะลอยได้ ถ้ากระจายน้ำหนักให้หนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย รู้ได้เลย ไม่ต้องคอย หนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็ลอย หนาแน่นมากกว่าน้ำก็ต้องจม
เด็กๆสนุกกันไหมคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้
Ball, ball.
ลูกบอล
Block, block.
บล็อก
Rubber band, rubber band.
หนังยาง
Pebble, pebble.
กรวด
Stone. Stone.
หิน
เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าการลอย การจมคืออะไร ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบตาม teacher ไปดูกันเลยค่ะ การลอยคือ สิ่งของที่สามารถลอยในน้ำได้ เพราะวัตถุนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ยกตัวอย่างเช่น บอลที่ลอยอยู่ในน้ำ หรือเรือ การจมคือ สิ่งของที่จับตัวแน่นเป็นก้อน มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะทำให้สิ่งของนั้นจม ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหิน และรถยนต์ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า อุปกรณ์ชิ้นไหนลอยน้ำและชิ้นไหนจมน้ำ จากที่เด็กๆสังเกตดูจะพบได้ว่าสิ่งที่มีน้ำหนักน้อยจะลอย และสิ่งที่มีน้ำหนักมากจะจม ใช่หรือไม่คะ จากที่เด็กๆเรียนมา วันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆลองทำกันดู ไปทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ด้วยสีแดง และอุปกรณ์ที่จมน้ำด้วยสีเขียวให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆทำกันได้หรือเปล่าคะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ว่าเด็กๆทำกันถูกหรือเปล่า ไปดูกันเลย อุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้มีอะไรบ้างคะ หนังยาง บล็อกไม้ ลูกบอล และอุปกรณ์ที่จมน้ำมีอะไรบ้างคะ ก้อนหิน ก้อนกรวด เด็กๆทำถูกกันไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้ทีเชอร์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย